6 เดือนแรกเราช่วยพี่เดือนละ 3,333 บาท เราส่งรถทั่วประเทศ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็ส่งนะครับ คุ้มมากๆนะครับ โอ้ยเศรษฐกิจไม่ดีเลยเว้ยเดี๋ยวนี้เฮ้ยงวดรถก็แพงแพงเดี๋ยวนี้เอ้ยเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจัดโปรช่วยผ่อนแบบคุ้มๆให้เลย เป็นยังไง ไปดูกัน มา เอาต่อเนื่องเลย มานี่เลยช่างภาพ <laughs> มานี่เลย วันนี้ผมจะมาบอกลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ว่าโปรช่วยผ่อนของเราเป็นยังไงนะฮะผมบอกตามตรงเลยว่า โปรช่วยผ่อนของเราเนี่ยคือเป็นงานช่วยผ่อนจากทางร้านนะพี่ไม่เกี่ยวกับเงื่อนไขธนาคารนะ เป็นเงินช่วยผ่อนจากทางร้านเลยนะฮะเราช่วยผ่อนยังไง เอาง่ายๆ6 เดือนแรกเราช่วยพี่เดือนละ 3,333 บาท ดียังไง ยกตัวอย่างคันนี้พี่ไททันแคปสูงคันนี้เนี่ยปีประมาณ 2018 ไม่ประมาณ 50,000 คันนี้นะครับ งวดน่าจะอยู่ประมาณสัก 9,000 นะครับ ถ้าได้โปรของผมไปง่ายมาก พี่ลบ 3,300 ไปเลยก็ได้กลมๆ 9,000 ก็ตีไปเลยว่าเหลือสัก 6,000 นะครับ เหลือมาสัก 6,000 นิดๆนะครับ บอกว่าคุ้มมากๆนะ 6,000 พี่จ่ายแค่ ไม่ได้ดิ6งวดพี่จ่ายแค่ 6,000 นิดๆเอง ถือว่าช่วยประหยัดได้เยอะมากๆนะครับ โปรช่วยผ่อนมันดีอย่างนี้แหละ ในช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้แหละ ยกตัวอย่างคันนี้ด้วยอะรีโวแคปสูงปี 2019 นะฮะ 18 หรือ 19 นี่แหละ ผมจำไม่ได้นะฮะ คันนี้งวดน่าจะอยู่ประมาณสัก 11,000 อยู่ประมาณนี้ 11,000 นะครับ ได้โปรของผมไปไม่ยาก เหลืออยู่แค่ 8,000 กว่าบาท นะครับ 8,000 กว่าบาท 6 เดือนแรกนะพี่ 8,000 กว่าบาทแค่นั้นเองต้องบอกว่าคุ้มมากๆ และที่สำคัญลูกค้าฟังดีๆนะ ไอ้งวดที่ผมบอกเนี่ย 9,000 เอ่ย 11,000 เอ่ยนี่คือดอกเบี้ยปกตินะ นี่คือดอกเบี้ยปกติ ถ้าใครเครดิตดีเดี๋ยวผมจัดดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับ เดี๋ยวผมจัดดอกเบี้ยพิเศษให้ผมบอกว่าคุ้มมากตัวดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเราเครดิตดีทั้งทีพี่ซื้อรถต้องซื้อให้คุ้ม จากงวด 9,000 อาจจะเหลือสัก 7,000 กว่าก็ได้ ตลอดสัญญานะ ไม่ได้เริ่มต้นนะพี่ตลอดสัญญาไอ้งวด 11,000 อาจจะเหลือประมาณสัก 9,000 ก็ได้ ตลอดสัญญานะ ที่สำคัญ เจอช่วยผ่อนเข้าไปอีกจาก 9,000 นี่ 11,000 แล้วดอกเบี้ยพิเศษเข้าไปอีก 9,000 ลดลงไปอีกเหลือประมาณ 6,000 แค่นั้นเอง นี่รีโวนะพี่แคปสูงนะปี 2018 19 นี่แหละ คุ้มมากนะครับ อย่างอันนี้ปี 18 ดอกเบี้ยธรรมดางวดพี่ก็ประมาณสัก 9,000 ลงไปอีกดอกเบี้ยพิเศษ 7,000 ผมช่วยผ่อนไปอีกก็เหลือประมาณ 4,000 โอ้โห ถูกอะ ถูกมากนะครับ เหลือประมาณ 4,000 ถูกมากๆนะฮะคือเอาจริงๆเศรษฐกิจแบบนี้แบบที่ผมบ่นเลย เอาช่วยผ่อนกันเลยพี่ใคร อยาก save ตัวเองนะอยาก save ตัวเองไม่อยากได้งวดสูงเอางวดพวกนี้ไปพี่ save ตัวเอง save ค่าใช้จ่ายได้เยอะนะครับไม่เสียเครดิตไม่อะไรด้วยนะปั้นเครดิตตัวเองซื้อรถเราได้เครดิตอยู่แล้วพี่เอาโปรช่วยผ่อนนี้ไปรับรองว่าช่วยได้แน่นอนนะครับใครสนใจนะครับรีบติดต่อมาเลยเบอร์ด้านล่างนี้นะครับหรือว่ารีบทักเข้ามาเลยนะฮะด่วนๆเลยใครอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเสียใจนะพี่ไม่ต้องเสียใจเราส่งรถทั่วประเทศ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เราก็ส่งนะครับเหนือเราก็ส่งเพิ่งไปส่งมาด้วยนะฮะที่สำคัญเรามีรับประกันเครื่องเกียร์ให้พี่ด้วยนะ2ปีหรือ 20,000 กิโลรถเสีย อะไรเคลมให้ฟรีนะครับตามรายการที่เรารับผิดชอบนะเคลมให้ฟรีเคลมได้ที่ศูนย์ทั่วประเทศออกโตโยต้าเคลมได้ที่ศูนย์โตโยต้า ออกมิตซูเคลมได้ที่ศูนย์มิตซูนะครับฟรีค่าแรงฟรีค่าอะไรที่สำคัญถ้ารถมีปัญหาพี่ดับกลางทางนู่นนี่นั่นเรามีรถ slide on บริการฉุกเฉิน24 ชั่วโมงทั่วประเทศนะครับทั่วประเทศต้องบอกว่า คุ้มมากๆนะครับสำหรับเรื่องบริการของเราไม่ต้องห่วงเรื่องไม่ใครกลัวอะไรอะไรยังไงเราตรวจสอบได้ทุกคันมีประวัติหมดนะพี่ถ้าอยากรู้ประวัติคันไหนมือเดียวคันไหน2มือรถคันนี้มาจากไหนตรวจสอบได้หมดเพื่อความสบายใจของลูกค้าเราสามารถทำให้ได้แน่นอนนะครับผมสนใจรีบทักเข้ามาด่วนๆเลยนะครับใครที่ฟังแล้วยังไม่กด Subscribe อยากได้รถดีๆรถสวยๆโปรโมชั่นเด็ดๆแบบนี้นะรีบกด Subscribe ให้ผมเลยนะหรือใครมีกระดิ่งก็กดกระดิ่งด้วยเลยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ